สวัสดีค่ะ มื้อนี้ ไปค่ะพี่น้องไปในเมืองนำกันเนาะค่ะไป ร้านเอเชียมาร์ท ไปหาซื้อแนวอย่างแนวกินค่ะพี่น้องค่ะ ไปค่ะ
หลวงเพิ่นเว้า เอาจังค่อยว่า ความเพิ่นตานคือจังฮักเฮาหลายบ่ละอาย
พี่น้องค่ะเบิ่งข้างทางไปนำกันเด้อค่ะเด้อ แล้วว่าโอ้น้อง ขันบุญมีพลาอยู่บุญสู้พ่อชาติใหม่เด้อชายเอ๋ย ชาตินี้หักบ่ได้น้องนนให้กองน้ำตา มันหยังเนาะบาดนี้ โอ้รถลากรถรถลากบนบาง ชาตินี้เอาแต่ดินละฟ้าเพิ่นสิโปรดสงสาร สิค่อยไปนานๆถึงสิหมดความหวังสร้างมันสิอดกลั้น แม่ไอ้ฝันเอาไว้มีจนเพิ่นเว้าใส่พลังเกียรติลูกสะใภ้จนให้จังอีนาง ชาติหน้ามีอีกบ้างจักเป็นคู่ดอกเทียมสอ ตระกูลมีเงินทองเบื่อจนต้องทน สู้ อุ้ยรถหลายจักหน่อยค่ะมื้อนี้ คนจนเอ๋ยบุญไม่เคยชมชื่น ต้องนอนขมขื่นคู่กับความปราชัย เจ็บปวดรวดร้าวปานใดจึงทนไม่ไหวก็ต้องไว้ทนเอา จำพลากจากกันจากพี่นั้นเพราะจน เงินสับสนต้องมาบนทนเงา ความหวังชิงพังเสียเราสงสัยบนเก่าเราไม่ได้ทำมาฟังข้าวหน้ากันมีจริงห่วมพี่ ฟังข้าวหน้ากันมีจริงห่วมพี่กันมีจริงชาติหน้าคอยได้พบพัน ไปค่ะ มื้อนี้รถหลายหลายพี่น้องค่ะ เดี๋ยวติดเดี๋ยวติด น้องนี่มักอายหลายคักดอกอีหลี สำรีราวดีนางมักเลวัตตานัน ขึ้นสวรรค์สันฟ้าขออาสาเป็นป้าให้โอ้มาผิดปันใดก็ยังสิเข่าอยู่รถคันนี้แหม่ ผิดเลนบ่ได้เด้อค่ะรถบ้านนี้เมืองนี้ คุณอยู่เลนไหนคุณต้องไปเลนนั้น ขอให้ได้คู่อายใจน้องบ่หวั่นกลัว หัวใจทั้งสี่ห้องของน้องมอบให้พี่ ตราบจนชั่วชีวิต ร้อยพันปี ก็หอมอาย ใช่คนหูบ่เปลี่ยนแปลง เอ้ย สู้หาหมองจอดกันเด้อค่ะ จอดแถวๆนี้มันจังบ่ได้หิวของไกลเนาะค่ะ โอ้มึงนี่ได้นี่แม่ก็เก่าง่ายแต่เสียบหัวเข้าไปนี่เลย เสียบเข้าไปได้เลยเนาะค่ะ นี่ฮอตร้านวินลอยค่ะ ร้านนี้คนไทยหลายหลายค่ะ พวกปูนะคะ ปูใหญ่ อาหารทะเลเอ้ยอาหารสดอาหารแห้ง พูนค่ะคนไทยสามสี่คน อาหารทะเลร้านนี้ถือกว่าร้านนั้นเนาะค่ะ บ่มีหยังหลายค่ะ มีคือคือกันซุหม่อง เนาะค่ะ มาม่ามาเม่อเส้นเส้นข้าวน้ำ ข้าวน้ำซ้ำปลา พี่น้องคะได้แนวอยากน้องกินหลายอย่างเนาะค่ะไปฮอดบ้านกันจังสิพี่น้องเบิ่งว่าได้หยังมาแหน่ปะค่ะกลับบ้านนำกันเนาะค่ะ อันนี้สเต็กลีดซื้อบ้านเมืองสเต็กลีดเนาะค่ะ แถวชลอตสตราเซอร์สตราเซอร์ ชลอตที่แปลว่าพระราชวังนะคะ ยังงามหลายลา น้ำตาของอายเสีย งามแล้วก็เป็นเมาเขีย เป็นเมียเขาแค่เก่า นั่นละ โอ้ย ง่วงนอนง่วงนอน วันนี้ออกกำลังกายได้ห้าร้อยสามสิบแคลเวลาหนึ่งชั่วโมงแปดนาที เอ่อ ระยะทางก็คือเจ็ดกิโลเนาะค่ะเนาะ ค่อยๆลดค่อยเป็นค่อยไปเนาะค่ะ ลดนิดลดน้อยดีก็บ่ลดซะเลยเนาะค่ะเนาะ ช่วงที่รถมันอยู่คาบเกี่ยวสิถึงแม้สิไฟเขียวเขาจอดอยู่ ได้เส้นเขายังดีเนาะค่ะ อืมเห็นบ่เริ่มเหลืองแล้วคันข้างหน้ายังไปบ่ได้เลย พระคุณของแม่อยากแทบเปรียบปาน แม่ทุกแม่ทรมาน แม่สงสารเลี้ยงเพียงดวงใจ อยากใครได้หา จะมาเหมือนแกได้ไง ควรเธอทนไว้ เหนือใดๆพระคุณของแม่ หากเพียรเลี้ยงลูกผิดถูกแม่สอน แกรักลูกแกแน่นอน โอ้ยันร้อนแกเลี้ยง ความจนทนไว้ เพียงใดแม่แกไม่แค่ ใครเรา จะแล ดังแม่แกนั้นคงไม่มี ลูกอยู่ในครรภ์แม่นั้นลำบาก ถึงยามตกฟาก แม ทนทุกข์ล้นทวี รวมดินรวมฟ้า จะ ดังแกไม่มี แม่ เราผู้นี้ จะมีแม่เพียงผู้เดียว โอ้ย แดดเด้อค่ะเด้อมื้อนี้อากาศดีดี แดดจังสี่เห็ดสิออกบ่น้อ เต่าไง เต่าไงเต่าเต่าเต่าไง ค่ะพี่น้องค่ะมาฮอดบ้านแล้วสิมาอ้างพี่อ้างน้องว่ามื้อนี้ข่อยได้อีหยังมาแน่เนาะค่ะ หมักพริก หมักพริกเขียวค่ะ หมักพริกดิบ หนึ่งยูโรแปดสิบเซนต์บ่แพงหรอกค่ะ หมักพริกแดงสี่ยูโรยี่สิบห้าเซนต์ค่ะ แล้วก็หน่อไม้ ถุงละ สองยูโรอันนี้สองยูโรแปดสิบสี่อันนี้สองยูโร อ่าหกสิบแปดเซนต์เนาะค่ะเนาะ แล้วก็หน่อไม้แนะนำยานาง <laughs> พี่น้องค่ะ อัน ยี่ห้ออร่อยดีไหมค่ะเข้าเจ้าเฮ็ดอันแต่ว่ามันมันขายมาตลอดแล้วแต่ก็ มันมันมันสิมีน้ำยานางที่แยกต่างหากแล้วก็น้ำยานางในหน่อไม้หน่อไม้ในน้ำยานางเนาะค่ะนี่เป็นหน่อไม้ในน้ำยานางเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ ผักอีตูลาว หรือว่าแมงลักเนาะค่ะแล้วก็ผักขาค่ะ ช่วงนี้ผักหญ้าค่ะหุ่นก็สิแพงแน่เด้อค่ะเด้อใบแมงลักก็สองยูโรสามสิบเก้าเซนต์พุ่นเด้อค่ะ อัน แล้วก็กุ้งกุ้งโลนึงค่ะสิบสิบแปดยูโร แพงอยู่เด้อค่ะข่อยว่าเนี่ย ปลาดุกค่ะข่อยว่าสิเอามาเฮ็ดลาบลาบปลาดุก มันนั่นตัวใหญ่โพด แพ็คนี่ตัวใหญ่มันหาตัวน้อยบ่ได้เนาะค่ะเนาะ ค่ะพี่น้องคะ คลิปนี้พอไว้ส่ำนี้จังพ้อกันคลิปหน้า คลิปพาพี่น้องไปอันร้านเอเชียเนาะค่ะเนาะ พ้อกันคลิปหน้าขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่เขามาเบิงมาแย้งเขามากดติดตามกด ซับสไครบ์ใบบักกูดให้เนาะค่ะเนาะจังใดกะ โอ้ยบ่บ่มีคำสิเว้าค่ะขอบคุณคือเก่าค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ